โอ้โห นี่ดูสิ เราก็นั่งอธิษฐานมาตั้งข้ามวันข้ามคืนดีนะไม่ข้ามปี นี่ ได้หมีน่ารักนะฮะ โอ้ยนึกว่าตัวเองเป็นซันตาคลอสเองนะเนี่ย แต่หนาวมากเลยเนาะ เมื่อวานไป阿拉斯ก้านะครับมาลงมาเสร็จสับแล้วเจอพายุหิมะอีกแล้ว นะฮะ โอ้แถวแทนซาเนียทำไงเดีย โอ้นะฮะก็ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วล่ะนะฮะดูแลสุขภาพให้ดีก็แล้วกันนะฮะเพื่อสุขภาพที่ดีดูซิฟังเสียงซินะฮะเจอสารพัดเข้ามาแย่เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาน้องหมีวางก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณผู้ชมนะวันนี้เราตั้งใจนะ เพราะว่าน้องปรางสิภาพรบอก โอ้โห หนูไม่ได้ไปอเมริกากับพี่นี่คะ เลยไม่รู้ระยะเวลานะต่างกันตรงไหนอย่างไรเท่าไหร่ไม่ใช่หรอก เมื่อคืนนะฮะไปช่วยงานดึกไปนิดหนึ่งนะครับเพราะ Rescue เขามีงานมีกิจกรรมนะฮะคุณน้องปรางสิภาพรก็เลยเหมาดึกไปนิดนึงรอบดึกครับรอบดึกนะฮะเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงสุขภาพดีมีสุขก่อนละกันเนาะนะน้องตีบอกอ้าวได้เลยคุณพี่นะฮะงั้นเอาเป็นว่าวันนี้นะครับช่วงลูกทุ่งตลอนทัวร์นะฮะเราก็จะได้พบกับน้องปรางสิภาพรเจ้าของอัลบั้มขอเพียงสองเรานะครับแล้วก็พรหมลิขิตนะอีกมากมายหลายอัลบั้มเลยตอนนี้เขามี4อัลบั้มแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะฮะรอเธอนิดนึงแต่ตอนนี้ นะฮะก็อยากจะเห็นคุณผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะเพราะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายๆคนมักจะฟุตฟิต for five นะครับ เดี๋ยวเอาการ์ดแทนใจก็แล้วกันเนาะ <laughs> นะเพราะว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่าพาไปแอวเจียงไฮ้มาละนะครับวันนี้จะให้การ์ดแทนใจส่งการ์ดไปถึงคุณผู้ชมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นได้มีความรู้สึกว่าอุ้ยซานตาคลอสเสิร์ตซานต้าเสิร์ตนี่ยังมีน้ำจิตน้ำใจให้เลยนะอะไรเงี้ยนะฮะก็เอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวให้ชมมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมานะฮะเราจะเข้าสู่ช่วงสุขภาพดีมีสุขก่อนเพราะปกติแล้วเราจะปิดท้ายที่สุขภาพดีมีสุขใช่ไหมแต่วันนี้พิเศษนิดนึงนะเป็นห่วงเป็นใยฟังเสียงผมสินะฮะเพราะเมื่อคืนนี้มีกิจกรรมที่ Rescue อย่างที่บอกนะฮะเป็นพิธีกร นะเกือบครึ่งคืนนะ แล้วก็มีการแลกของขวัญด้วยนะฮะอันนี้ไม่ได้แลกของขวัญเมื่อคืนนะอันนี้ไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานละนะขึ้นไปที่阿拉斯ก้านะฮะมีแฟนรายการให้มา แล้วก็แวะไปที่แคนาดาใช่ไหมนะฮะสาวสวยจากแคนาดานะฮะจากแวนคูเวอร์นะครับให้มาด้วยอะไรเงี้ยนะฮะแต่หมีนี่ ซานต้ามาเดี่ยวให้มานะตั้งแต่ วันแรกละนะฮะตั้งแต่คริสต์มาสแต่หมวกใบนี้เดี๋ยวจะใส่ นะเพราะว่าใบนี้ มีคนถามว่าท่านได้แต่ใดมา ปีที่แล้วเขาฉลอง ฉันเลยเก็บไว้ แต่อย่าให้ถึงขนาดที่ต้องเก็บการ์ดยาวไปจนถึงปีหน้าเลยเนาะเอาไปส่งการ์ดให้กันและกันดีกว่านะส่งความสุขถือว่าเป็นสคสนะครับอีกหนึ่งฉบับให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรา Music Love Live นะยังคึกคักยามดึกนี้ได้อยู่นะครับ
หาการ์ดอวยพรก่อนถึงธันวาซื้อมาจนเก่าเพื่อส่งให้สาววันขึ้นปีใหม่ กับเธอฉันดูเคอะเขินอยากเกินหาคำบรรยายเป็นสื่อความหมายจากใจถึงเธอ เป็นการ์ดอวยพรแผ่นเดียวของปีที่ฉันมีอยู่อยากบอกให้รู้ทั้งใจเสนอ อาจเป็นเรื่องธรรมดาอ่านมาหลายใบจนเบลออยากรู้ใจเธอใครคนที่หวัง ยังคงมีอีกมากมายร้อยชายไม้เป็นคู่สอนส่งบัตรอวยพรให้เธอสุขี ร่ำรวยของขวัญเลอค่าของฉันราคาไม่มีทุกวินาทีวันกลัวเธอมา ขอแค่ส่งยิ้มอิ่มไปทั้งปีแค่นี้เกินพอไม่คิดจะขอฝันไปไกลตัว กลัวเธอมากมีคนจองเกรงใจแค่เพียงส่วนเกินคำใดจะเกริ่นให้ตรงกับใจ ยังคงมีอีกมากมายร้อยชายไม้เป็นคู่สองส่งบัตรอวยพรให้เธอสุขี ร่ำรวยของขวัญเลอค่าของฉันราคาไม่มีทุกวินาทีวันกลัวเธอมา ขอแค่ส่งยิ้มอิ่มไปทั้งปีแค่นี้เกินพอไม่คิดจะขอฝันไปไกลตัว กลัวเธอมากมีคนจองเกรงใจแค่เพียงส่วนเกินคำใดจะเกริ่นให้ตรงกับใจ
โอ้โหนะฮะแสดงเป็นพระเอกมิวสิกแบบนี้เลยใช่ไหม นะครับก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสุขภาพดีมีสุขก่อนละกันนะฮะเพราะเป็นห่วงเป็นใยนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวพายุมาเฮอริเคนมาพี่น้องที่อยู่ทางโน้นผมก็เป็นห่วงเป็นใยนะขณะที่เมืองไทยไม่มีเฮอริเคน ไม่มีพายุหิมะแต่ก็มีพายุฝนนะฮะน้ำท่วมทางภาคใต้นะฮะภาคเหนือภาคอีสานหนาวโอ้โหนะฮะมีแม่คะนิ้งนะหรือว่า เหมยขาบนะทางเมืองเหนือเป็นฮ้องว่าหมอกเหมยขาบนะมันจะแข็งตัวเกาะบน ยอดหญ้านะครับแล้วก็ทำให้ พอโดนแสงแดดมานะฮะหญ้าอาจจะเขาเรียกว่า ถูกแสงพร้อมกับความเย็นทันทีทันใดนะฮะมันอาจจะตายไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะว่าพื้นที่ไหนอย่างไรนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันเขาเรียกว่า อย่างพายุหิมะที่อเมริกาเองเนี่ยนะผมก็เชื่อนะว่าทำให้ เรื่องของการจราจรก็ต้องติดขัดนะฮะมีปัญหาหลายๆอย่างเราจะเดินไปไหนมาไหนนะฮะไปช้อปปิ้งไปทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่มันก็แหมเขาเรียกว่ามันไม่สะดวกเอาซะเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เราฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะแล้วก็มีที่นิวยอร์กนะครับเขาบอกว่าเตรียมกระดาษสีนี่นะโปรยจากตึก หลายชั้นลงมาเนี่ยนะให้มันสีสวยในช่วงเขาดาว นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะก้าวเข้าสู่ปี 13 นะครับจากปี 2012 นะฮะที่หลายคนบอกโอ้มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่มันจะเกิดขึ้นนะ อันไหนที่มันไม่ดีก็โยนทิ้งไปกับปีเก่าซะใช่ไหมปีใหม่ก็รับแต่สิ่งใหม่ๆนะฮะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราและชีวิตคุณด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราปรารถนากันทุกท่านเลยแหละนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของสุขภาพที่ดีนะครับเราไปชม บรรยากาศที่คุณหมอนะฮะคุณหมอแมะที่ผมเรียกนะฮะคุณหมอท่าน ดูแล เรื่องของสุขภาพเรานะฮะโรคที่เราเป็นภูมิแพ้มาเป็นไซนัสดั้งจะยุบแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่าสิ่งที่เสียงหายไปตรงนี้นะก็บอกแล้วไงนะฮะไปเจอหิมะไปนะสโนว์แมนแบบผมก็เลยต้องจ่อยแบบนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมช่วงสุขภาพดีมีสุขกันก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าแน่นอนนะลูกทุ่งตะลอนทัวร์คุณปรางศิภาพรนะฮะจะมาอยู่เป็นเพื่อนเราตรงนี้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับเข้าสู่ช่วงสุขภาพดีมีสุขนะฮะในรายการของเราตรงนี้ครับเอาละครับมาถึงช่วงนี้นะครับสุขภาพดีมีสุขเราก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอประกิต เตียววงไทยนะครับก็เป็นหมอแพทย์แผนโบราณแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนตอนนี้มียาเรื่องของโรคภูมิแพ้นะฮะมาให้กับคนไข้นะครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้ไซนัสอย่างผมเนี่ยนะฮะตอนนี้เรามาพบกับน้องบอยนะครับที่เป็นภูมิแพ้มา6ปีกว่าแล้ว มาพบกับคุณหมอนะครับนะทักทายกันตรงนี้นะครับน้องบอยเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่ตอน
สวัสดีครับ
เรียนอยู่
โอ้
น่าจะเป็นช่วงมัธยมปลายครับ
อ๋อนะครับประมาณม .6
ม .6 ครับม
ตอนนี้จบมหาวิทยาลัยแล้วก็มาทำงานก็ ถือว่า6ปีละ
ครับ
ใช้เวลาประมาณ
ประมาณ
นานไหมในการ
ก็ต้องเป็น ถ้าสวดทุกวันมันก็ประมาณสักเดือนน่ะนะ
อ๋อภายในเดือนก็
ภายในเดือนหายเลยไม่ใช่ไม่ต้องอาศัยยากินน่ะ
หายเลย โอ้อยากไหม
ถึงจะเรียกว่าหาย
นะ
อยากให้หายเลยไหม
ก็อยากให้หายนะครับอยากให้แบบหายใจโล่งๆครับ
<laughs>
นั่น
เออนะอาการมันเป็นยังไงมั่งอ่ะ
<laughs> ครับ อาการผมนะครับที่รู้สึกก็คือว่ามันหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ครับ อืม
ครับหายใจแบบ
เฉพาะเวลาเราเล่นกีฬาหรือว่า
บางทีแบบ
ทำอะไรก็แล้วแต่
ก็บางทีนอนครับนอนก็อยากแบบหายใจสะดวกอยากนอนสบายบางทีจมูกมัน
เหมือนมันคัดจมูก
ครับพอจมูกมัน
โอ้หายใจไม่สะดวก
ครับนอนครับ
โอ้นะฮะแล้วตื่นเช้ามามีอาการไหม
อืม ต
จามื่
นเช้ามาครับ
ไอ
ก็ครับครับครับ
ฟุตฟิต คัดจมูกอีกแล้วครับท่าน
ครับคัดจมูกครับ
อย่างเงี้ย คัน เวลาหายใจหรือว่าเจอฝุ่นเจออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คันแล้วก็จาม ใช่ไหม
ครับ
แสดงถึงอาการภูมิแพ้
ใช่ครับ
แสดงออกมาทางผิวหนังอะไรให้ไหม
คันตาก็ใช่
ครับแล้วก็คันตาครับบางทีผมถูกฝุ่นอะไรเงี้ยมัน
คันตา
โอ้
รู้สึกคันไม่เป็นไรวะคันแบบ
คัน
ขยี้ขยี้ขยี้เลย
ขยี้ครับคันแบบแดงเลย
อ๋อตาแดงเลยอย่างเงี้ยนะ
ตาแดงครับ
ครับ
โอ้นั่นแสดงว่าเชื้อไวรัสมันกระจายแล้วใช่ไหม
ใช่ มันจะมันเกาะอยู่หลังลูกตา
โอ้
เกาะอยู่ข้างในหลังลูกตาข้างใน
อืม อืม
นอกจากเยื่อโพรงจมูก
ใช่
เยื่อ
อ่า
เขาเรียกมันจะไปทุกสัดส่วนของร่างกายเลยเหรอครับคุณหมอ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ มันออกไปทางผิวหนังก็ได้เชื้อตัวนี้
อืม
ออกทางคอหลอดลม
อืม
ทำให้เยื่อของหลอดลมแคบลงการหายใจไม่เต็มปอด
ครับ อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ ครับอืม
แล้วก็กิน นะ
อ๋อกิน
ครับ
กินนั่นทางปากก็ใช่
ครับผม
นะมาจากตรง
แล้วแบบว่าแบบ การรับรู้รสชาติเงี้ยมันแบบ มันจะน้อยลงกว่าเดิม
มันเปลี่ยนไปไหมอืม
พอถ้ามันอักเสบมันก็รสชาติของ
อ๋อ
เปลี่ยนไป
อาหารกินแล้วไม่เคย
โอ
อ๋อไม่อร่อยไม่ถูกปากเรา
รสชาติไม่อ้ร่อย นะ
ครับ
อะไรเงี้ยนะ
ทำให้ใจคอก็หงุดหงิด
ครับ
นะ
<laughs> อ่า
แล้วก็ การนอนไม่สนิทนะ
อืมครับ
อืมหลับไม่ลึก
เพราะว่า ใช่เพราะตัวเชื้อตัวนี้มันทำให้
อืม
ใจไม่เต็มที่
อืม
ครับ
บางทีออกเสียง คอ
อ๋อเป็นกรนด้วยอย่างเงี้ยเหรอด้วยใช่ไหมโอ้
โกนนะโกนก็ใช่ใช่ใช่
แต่
มาด้วย
ครับ
แล้วนอนกรนแบบว่า
ก็ต้อง
<laughs> กรนข้าง
จะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลหรือไม่กลครับ
ๆอ๋อไม่รู้ตัวเอง
ครับต้องเอาคลิป
ใช่ใช่
อ่ะ
มาถ่ายไว้ก็ได้ครับผม
เอองั้นเดี๋ยวเราลองเสียบจมูกนี่คือแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าคือ
นอนตะแคง
ครับ
ถ้าเสียบข้างซ้ายก็นอนตะแคงซ้ายเสียบข้างขวาก็นอนตะแคงขวานะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพาน้องบอยขึ้นเตียง
ใช่ใช่
<laughs> ไป เสียบยา
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นเขาเรียกว่าขบวนการการรักษาด้วย ยา แพทย์แผนโบราณนะครับตัวนี้เขาเรียก
แผน เป็นตัวยาจีนแผนจีน
นะครับครับผมแล้วก็ตัวนี้
นะ ตัวนี้มันต้องผสมไข่มุกอยู่ในนี้ในตัว
อ๋อนี่เป็นผงยานะครับอันนี้เป็นน้ำยา
เป็นผงอ่ะ นะเป็นเด็ก
นะฮะแล้วก็ที่จะใช้ก็คือสำลีกับ
นะ เพราะยานี่มันไม่มีกรดไม่ต้องกลัวมันเข้าปากกินได้เลยนี่นี่
ตัวนี้ อืม
นะ เข้าปากกินได้
อืม
อ่ะ
โอเค
อืมครับ
อ่ะ
กินได้อ่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ครับโอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวเรา
ครับ
เตรียมขึ้นเตียง
ครับ
นะครับ อันนี้ก็แสดงว่ายาที่เราเตรียมพร้อมเนี่ย
เตรียมพร้อมนะสอดใส่ยาอยู่ในสำลีม้วน
นะฮะ ครับผม
ม้วนแหลมๆอย่างนี้นะ
อืมครับ
แล้วสอดอย่างนี้สอดให้เข้าท่อ
ครับ ท่านให้คนป่วยนอนตะแคงซ้าย
นอนตะแคงนะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะ
นอนตะแคงซ้ายก็ต้องสอด
นี่ สอดอย่างนี้
รูจมูกข้างซ้าย
ข้างซ้าย
นะครับคุณผู้ชม
นี่แหละ แล้วจ่อไว้เฉยๆแล้วค่อยๆดุนเข้าไป
อื
ดุนเข้าไประหว่างท่อน้ำตา
ม ดันดันดันอ๋อดันให้
แค่นี้อ่ะจ้ะ
พอดีนะคนไข้จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันจืด
ใช่
ได้พอดิบพอดีใช่ไหมครับน้องเอ็ม
ครับผม
โอเคนะครับข้างซ้ายงั้นก็ให้นอนพักอย่างนี้ประมาณ
นอนพัก สักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
น้ำตาเริ่มไหลแล้วครับ
น้ำตาไหล
หมอน งั้นเดี๋ยวเตรียมทิชชู่ให้
ถึงที่เชื่อ
หมอนต้องเป็นหมอนเตี้ย
หมอนตัดเตี้ยหน่อยครับ
อย่าให้หมอนสูง
ให้นอนตะแคง
นอนตะแคงไปเลย
ให้เข้าไปพอแล้วให้เข้าไปถึงโหนกแก้มตรงนี้มันว้าวเข้าไป
<coughs> ครับครับ นะฮะก็ให้โหนกแก้มอยู่กับหมอนพอดีแล้วก็ตัวยามันจะค่อยๆซึม
ตัวยามค่อยๆซึมเข้าไปถึงหางตาถึงหางตาหู
นะครับ ครับ
นะ
โอ้มันจะจืดขึ้นสมองเลยใช่ไหมน้องเอ็ม
ครับ
ครับผม
น้ำตาไหลเลยนะครับนี่คือกำลังออกปฏิกิริยา
เอาปฏิกิริยาของ
นะฮะพอออกปฏิกิริยาแล้วจะมีความรู้สึกว่า
ตัวยา
มันซาบซ่าไปหมด
โอ้โหซาบซ่านไปหมดแล้วครับตอนนี้
น้ำตาจะไหล เอากลืนน้ำลายด้วยทำไมไม่เป็นไรเพราะยานี่ทานได้อะไร
ไม่เป็นไรไล่มันไอ้ยานี่เป็นไล่ตัวเชื้อมันออกมา
ครับคุณหมอ งั้นก็นอนอยู่อย่างนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับ นอนตะแคง ตะแคงเป็นปกตินะเดี๋ยวมันจะเมื่อย เอาอย่างนี้พอเราตะแคงอยู่30นาที
นะ
นี่คือเราสอดข้างซ้าย
สอดข้างซ้าย
งั้น วันพรุ่งนี้ค่อยมาสอดข้างขวา
แล้วก็ ข้างขวา
นะคือวันละครั้ง
ใช่
เริ่มแรกนี่คือ วันเว้นวันหรือว่า
วันถ้าเราอยากหายเร็วทนได้ไม่แสบมากเขาก็โอเควันทุกวันก็ได้
ทุกวันอ๋อ
ทุกวันก็ได้มันจะได้หมดเร็วขึ้น
โอ
เชื้อ้จะเลยหมดเร็วขึ้นมันจะหายเร็วขึ้น
ครับ ตัวยานี่ช่วย
ไล่เชื้อฆ่าเชื้อที่มันเกาะอยู่ไง
ฆ่าเชื้อเลย ครับ
เห
นะฮะมันอยู่กับเยื่อ
มือนกับหอยที่มันแปะอยู่
โพรงจมูกเรา เยื่อหลอดลมหายใจ
ใช่ใช่
แล้วก็ทุกเยื่อที่มีตัวเชื้อไวรัสตัวนี้อยู่ นะฮะมันก็จะ
เพราะเชื้อตัวนี้มันคล้ายกับแบบกาฝากไง
โอ้เกาะไปทุกที่
เหมือนพังผื ดที่มันเกาะอาศัยอยู่แต่ว่ามันต้องขยายตัวได้ขยายวงกว้างขึ้นมามากเข้าทุกปีทุกปี
ครับ ครับ
อากาศสูดผ่าน เข้าไอ้จมูกปุ๊บกระทบตัวเชื้อตัวนี้ก่อน
นะฮะ
มันก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาทันที
ครับนั่นคือการที่เริ่มก่อให้เกิดภูมิแพ้ต่อสุขภาพร่างกายเรา
นะ นั่น ใช่เกิดอาการปลายเหตุที่
นะครับงั้นเดี๋ยวให้น้องเอ็มนะฮะนอนพักอยู่อย่างนี้ 30นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเราจะคุยกันว่า
ใช่ 30 นะ ทีนี้เขามีอาการมึนหัวตาคันหูอื้อ
อื ม
หลอดลมการหายใจ
ครับ ใช่
บางทีเป็นผื่นคันบ้าง
โอ้นะฮะทั้งออกมาทั้งผิวหนังทั้งทุกส่วนของร่างกาย
นั่นคือปลายเหตุของโรค นี่
ครับ อ่ะนะฮะผมก็เคยบอกคุณผู้ชมแล้วนะครับว่า อาหมอเสียบ ข้างซ้ายผมกลับมาบ้านผมเสียบข้างขวานะฮะมีความรู้สึกว่า มันซาบซ่าแล้วมันก็เหมือนกันนะว่าเราพัก30นาทีพอเราเสร็จสับจากการนอนตะแคงเสร็จเรียบร้อยเราโอ้ยเหมือนเราฟื้นคืนชีพเรามีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะฮะแล้วตื่นเช้ามาต้องยอมรับนะอาหมอมันจะไม่จามเพราะปกติเรานอนอยู่ในบ้านเราเป็นภูมิแพ้มาก่อน
ใช่ใช่
จนเป็นไซนัสหลายคนสังเกตดูว่าจมูกผมเนี่ยนะฮะหลายคนจะทักว่าเอ้ยเสิร์ชไปทำจมูกมาหรือเปล่าทำไมจมูกมันเป็นอย่างนี้นี่คือ ต้องดูใกล้ๆเลยนะฮะว่า
อ่าจ้ะ
หลังจากที่มันเป็นภูมิแพ้แล้วมันทำให้ผมเป็นไซนัสพอเป็นไซนัสนะครับมือเราแยงเข้าไปเนี่ยข้างในผมนึกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรออกมามีกลิ่นเลยนะน้ำมูกเราอ่ะมันมีกลิ่นหมอก็เลยบอกว่าถ้าคุณมาช้าอีกนิดนึงโพรงจมูกทั้งหมดเนี่ยมัน
อ่า มีชุบอ่ะ
จะยุบไปหมดเลย
เออ
นะคนจะไม่มีโพรงจมูก <laughs> ก็บอกอย่างนี้นะ
<laughs>
ก็จะกลายเป็นดังแหมบไปเลยนะฮะจะไม่มีรูต้องหาวิธีเอาช่องรูจมูกให้มีลมหายใจ
อืม
นี่คือผลร้ายของโรคภูมิแพ้นะเริ่มต้นนะครับดังนั้นการเสียบยาหรือว่าสอดยานะฮะในจมูกโดยที่ ต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญเป็นคุณหมอเฉพาะทางนะฮะ คุณหมอประกิตนะ